โอ้โฮ
ค่ะ
สุดยอดมากเลย
อ
นะ
ครับ
ืม
ถ้าใครที่เรียกว่าไม่สามารถจะมีรถจริงๆเก็บได้เนี่ย ซื้อหนังสือไปเก็บนะคะ ไปนั่งเปิดดูให้ชุ่มฉ่ำหัวใจ
อืม
โอ้โฮ
ลูบคลำให้เหมือนของตัวเองก็ได้
ทางความสุขทางสายตาอะไรแบบนี้
ใช่แล้วค่ะ
อา
ครับ
อ่ะ มาถึง
ตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการ
ครับ
Bonus Life โบนัสแห่งวัยนะคะ และนี่ก็คือในช่วงของ Bonus Health ค่ะ
อืม
ใช่
ช่วงนี้เรามีอะไรจ๊ะน้องแม็ก
ช่วงนี้ Bonus Health นะครับจะมีเรื่องราวของส่วนมากเนี่ยโรคนี้จะเกิดขึ้นกับผู้หญิงสูงวัยหรือว่าผู้หญิงที่เข้าสู่วัยทองครับเพราะ
อืม
อืม
ว่ามีอัตราความเสี่ยงมากกว่าผู้ชายซะส่วนใหญ่
มองทางนู้น มองทางนู้น
อะครับ
อืม
<laughs> แหมเนียนเลยนะฮะต้องบอกว่าเป็นโรคกระดูกพรุนครับพี่
จ้ะ
อ่านั่น
น้อยพี่นิดครับมีอัตราความเสี่ยงสำหรับผู้หญิงเนี่ยส่วนมากเลยเพราะว่าคุณหมอจากโรงพยาบาลรามาธิบดีได้บอกไว้นะครับ
อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าอยากจะทราบแล้วว่าเกิดจากอะไรแล้วดูแลรักษายังไงดีนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับคุณหมอจากโรงพยาบาลรามาธิบดีกันเลยครับ
อืม
ค่ะ
ช่วง Bonus Health ทิปสาระเพื่อสุขภาพ หลายคนอาจเคยสงสัยว่าทำไมคนเราเมื่อมีอายุมากขึ้น ถึงมีปัญหาเรื่องตัวเตี้ยลง หลังค่อม ขาโก่งงอ หรือกระดูกหักง่าย บางทีท่านอาจจะเป็นโรคกระดูกพรุนอยู่ก็ได้นะครับ และยังมีการวิจัยที่บ่งชี้อีกว่า คนเชื้อชาติเอเชีย สามารถเป็นโรคกระดูกพรุน ในวันนี้คุณหมอจากโรงพยาบาลรามาธิบดี มีคำแนะนำดีๆ ไปชมกันครับ
โรคกระดูกพรุนคือมวลกระดูกบางกว่าค่ามาตรฐานนะครับ จริงๆแล้วคนเราเนี่ยในแต่ละวัยเนี่ยจะมีค่ามาตรฐานของมวลกระดูกอยู่เป็นค่าปกติ หากว่าท่านมีกระดูกบางกว่าค่ามาตรฐานนะครับ มันก็ต้องแต่เริ่มว่าบางไม่มากก็เป็นโรคกระดูกบางนะครับ ถ้าบางมากก็เป็นโรคกระดูกพรุนนะครับ ค่ามาตรฐานเนี่ยอยู่ที่ว่าถ้าเรามากกว่าลบ หนึ่งจุดศูนย์ ของค่ามาตรฐาน ถือว่ากระดูกเริ่มบาง นะครับ ถ้ามากกว่าลบ สองจุดห้า ของค่ามาตรฐาน ถือว่าเป็นโรคกระดูกพรุนนะครับ โรคกระดูกพรุนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วปัจจัยเนี่ยอยู่เกี่ยวกับเรื่องของ อายุนะครับ อายุที่มากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นปัจจัยของการสร้างมวลกระดูกลดลงนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเพศหญิงนะครับ ฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโรคกระดูกพรุนเนี่ยมักจะเกิดในเพศหญิงนะครับ มากกว่าเพศชายนะครับ โดยเฉพาะเพศหญิงที่หมดประจำเดือนไปแล้ว ก็จะขาดฮอร์โมนตัวนี้นะครับ หรือบางคนที่ ได้รับการผ่าตัดมดลูก ผ่าตัดรังไข่ ซึ่งก็จะขาดฮอร์โมนเอสโตรเจน ก็สามารถทำให้เกิดเรื่องของโรคกระดูกพรุนได้เร็วกว่าคนปกติ ปัจจัยเสี่ยงของโรคนี้เนี่ยนอกจากเพศหญิงการขาดฮอร์โมนเพศคือฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายนะครับก็มีส่วนสำคัญการที่ออกกำลังกายก็จะทำให้กระดูกของเราแข็งแรงนะครับแล้วก็การรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมนะครับแล้วก็ได้อาหารที่มีวิตามินดีด้วยหากเราได้รับประทานอาหารพวกนี้น้อยก็จะเพิ่มโอกาสการเกิดมากขึ้นนอกจากนี้ยังพบว่าการสูบบุหรี่ทำให้เกิดภาวะกระดูกพรุนขึ้นได้นะครับ โรคกระดูกพรุนเนี่ยไม่มีอาการนะครับถ้าเกิดว่ากระดูกของเราพรุนเนี่ย มันจะส่งผลทำให้กระดูกของเราหักได้ง่ายขึ้นนะครับในผู้สูงอายุบางคนที่มีกระดูกพรุน ล้มเบาๆหรือว่าไปกระแทกกับอะไรเบาๆนะครับก็เกิดเรื่องของกระดูกหักตามมาซึ่งจะส่งผลถึงภาวะถึงเรื่องของคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยนะครับ การวินิจฉัยโรคกระดูกพรุนเนี่ยครับคือการตรวจมวลกระดูกเป็นสำคัญนะครับถ้าเราตรวจมวลกระดูกแล้วพบว่ากระดูกเราบางกว่าค่ามาตรฐานนะครับมากกว่าลบ สองจุดห้า ก็ถือว่ามีภาวะกระดูกพรุนนะครับ สำหรับ ใครบ้างที่จะตรวจมวลกระดูกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราแนะนำว่าควรจะตรวจมวลกระดูกในผู้ที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีโดยเฉพาะเพศหญิงนะครับเนื่องจากหมดประจำเดือนมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเพิ่มโอกาสต่อการเกิดกระดูกพรุนแต่ถ้าหากว่าใครที่ตัดรังไข่ในวัยอายุยังน้อยนะครับอาจจะตรวจมวลกระดูกอายุที่น้อยกว่า หกสิบห้า ปีก็ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยเสี่ยงหลายๆอย่างด้วยรวมทั้งกรรมพันธุ์ก็มีส่วนนะครับในครอบครัวที่มีคนที่เป็นโรคกระดูกพรุนก็จะทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเกี่ยวกับปัจจัยหลายๆอย่าง การรักษาโรคกระดูกพรุนเนี่ย เราก็จะมีเรื่องของจะต้องเสริมเรื่องของมวลกระดูกโดยการเสริมอาหารประเภทเรื่องของแคลเซียมเรื่องของวิตามินดีนะครับแล้วก็จะมียาช่วยในเรื่องของลดการทำลายของมวลกระดูกนะครับอาจจะมียาเพิ่มการสร้างมวลกระดูกด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นการรักษาเรื่องของการใช้ยาควรจะปรึกษาแพทย์นะครับ เรามาคุยกันถึงเรื่องว่าอาหารชนิดไหนบ้างที่มีแคลเซียมนะครับ ที่พบ ในปกติในชีวิตประจำวันของเราเลยนะครับคือนมนมเนี่ยมีแคลเซียมสูงนะครับแต่ว่าเมื่อท่านเป็นผู้สูงอายุแล้วการที่จะรับประทานนมเนี่ยการจะดื่มนมควรจะดื่มนมที่พร่องมันเนยนะครับจริงๆแล้วคนเราต้องการแคลเซียมประมาณในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนหรือผู้ที่สูงอายุ ต้องการแคลเซียมวันละประมาณ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมนะครับการรับประทานนมหนึ่งแก้วเนี่ยมีแคลเซียมประมาณสามร้อยมิลลิกรัมเพราะนั้นต้องเสริมจากอาหารอื่นเช่นกินปลาตัวเล็กๆทั้งกระดูกที่มีแคลเซียมนะครับรับประทานเรื่องเกี่ยวกับผักใบเขียวก็มีแคลเซียมเยอะ รับประทานเต้าหู้น้ำเต้าหู้ก็มีแคลเซียมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเสริมกันในแต่ละมื้อเพื่อจะได้แคลเซียมที่เพียงพอต่อในแต่ละวันนะครับ ตอนนี้มีโฆษณาเยอะแยะมากมายว่ามีนมผสมแคลเซียมนะครับสูงหลายเท่านะฮะใส่กันเข้าไปเยอะแยะมากมายนะครับสิ่งสำคัญเราต้องรู้ก่อนว่าในการดูดซึมแคลเซียมแต่ละครั้งเนี่ยมันมีข้อจำกัด มันมีขีดจำกัดของความสามารถของลำไส้เล็กส่วนต้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ท่านดื่มนมเนี่ยควรจะแบ่งเป็นมากกว่าหนึ่งมื้อนะฮะหากจะต้องการแคลเซียมที่มากขึ้นนะครับอาจจะดื่มนมเช้าก็ดื่มนมตอนเย็นหรือก่อนนอนนะครับแล้วก็แคลเซียมเนี่ยก็จริงๆแล้วแคลเซียมในนมธรรมดาปกติเนี่ยนะครับที่ไม่ต้องเสริมแคลเซียมอะไรมากมายก็มีอยู่ประมาณสามร้อย มิลลิกรัมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ดื่มนมแคลเซียมมากๆเสริมไปหลายๆเท่าอาจจะได้ดูดซึมไม่ได้เท่าที่ควรนะครับแล้วขับออกมาทางอุจจาระหมดนะครับเท่ากับเป็นการเสียของโดยใช่เหตุนะครับ การป้องกันโรคกระดูกพรุนก็อย่างที่พูดมานะครับเสริมอาหารประเภทเรื่องของแคลเซียมนะครับหลังจากที่ พอเริ่มเข้าสู่วัยกลางคนนะครับต้องเริ่มตั้งแต่วัยกลางคนเลยนะครับ ก่อนที่ประจำเดือนจะหมดนะครับเริ่มเสริมอาหารที่มีแคลเซียมสูงนะครับแล้วก็รับประทานอย่างสม่ำเสมอนะครับที่สำคัญด้วยคือเรื่องของวิตามินดีนะครับการที่เราโดนแดดโดนแสงแดดนะครับวันละไม่กี่นาทีนะคะก็สามารถเสริมสร้างวิตามินดีให้กับร่างกายได้นะครับอาหารชนิดไหนบ้างที่มีวิตามินดีก็เกี่ยวกับเรื่องของพวกปลาทะเลนะครับปลาทูน่าปลาแซลมอนอันนี้ก็จะมีวิตามินดีสูงนะครับแล้วก็ในน้ำมันตับปลาบางชนิดก็มีวิตามินดีสูงด้วยนะครับ นอกจากนี้นอกจากอาหารแล้วก็เกี่ยวกับการออกกำลังกายนะครับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอก็จะช่วยให้กระดูกแข็งแรง ลดการเกิดเรื่องของกระดูกพรุนได้นะครับ
ชีวิตเด็กที่เกิดมา
มีอะไรให้เรียนรู้รออยู่อีกมากมาย
หากได้เติบโตและทำตามความฝัน เขาก็จะมีอนาคตที่สดใส
แต่เด็กที่เป็นโรคตับระยะสุดท้าย พวกเขาอาจไม่มีโอกาสถึงวันนั้น
ชีวิตของแม่ก็คืออยากเห็นลูกได้เติบโต
ขอเชิญร่วมบริจาคในโครงการปลูกถ่ายตับจากพ่อแม่สู่ลูก โดยมูลนิธิรามาธิบดี
ความที่เราได้ได้ได้มีชื่อเสียงได้รู้จักกับคนทั่วประเทศมากกว่า นี่คือโบนัสที่ที่เราได้รับ ในชีวิตนะครับ ก็ พูดง่ายๆคือได้รู้จักคนทั่วประเทศ นะนั่นคือความสุขอย่างหนึ่งเวลาไปไหนมาไหน ถ้าเราไปตกยากที่ไหนเนี่ยผมว่ามีข้าวกินแน่นอนไม่มีไม่ไม่หิวอะครับ